ดูที่จังหวัดราชบุรีค่ะมอบเงินช่วยเหลือผู้พัฒนาชาติไทยค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงยกกระบัดชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดราชบุรีนายสุเทพ โกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือค่าประกอบอาชีพแก่ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจังหวัดราชบุรีจำนวน 14 ราย รายละ 225,000 บาทโดยให้เป็นเงินสด 1 รายสำหรับค่าเช่าที่ดินทำกิน 5 ไร่และค่าประกอบอาชีพเทียบเท่าวัว 5 ตัวนับตั้งแต่ได้มีการยุติสถานการณ์ต่อสู้อันเกิดจากความแตกแยกทางความคิดตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 ลงวันที่ 23 เมษายน 2553 โดยบุคคลหรือที่เรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวจนสามารถนำสันติสุขตลอดจนความปลอดภัยมาสู่พี่น้องประชาชนทุกระดับทุกสาขาอาชีพเกิดความสมานฉันท์ของคนในชาติทุกภูมิภาคของประเทศจังหวัดราชบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีภูมิลำเนาของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยซึ่งให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีและรัฐบาลสมัยนั้นเคยสัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ถึงจะเกิดความล่าช้าบ้างรัฐบาลได้ดำเนินการตามสัญญากับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและให้มอบเงินเพื่อช่วยเหลือในการประกอบอาชีพบรรเทาความเดือดร้อนในระดับหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าผู้พัฒนาชาติไทยขอให้ทุกคนยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้เป็นพื้นฐานคือใช้จ่ายด้วยความรอบคอบอย่างมีเหตุผลบนพื้นฐานความพอเพียงดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่เบียดเบียนใครอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่อไปนางเว้ยทองกุ้งตัวแทนผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจังหวัดราชบุรีกล่าวขอบคุณยังหน่วยงานของรัฐที่เป็นร่วมมือในครั้งนี้รวมถึงพี่น้องร่วมชาติที่มีความห่วงใยแม้เงินจะไม่มากแต่ก็มีค่าด้วยความรักความห่วงใยความคิดถึงพี่น้องร่วมชาติมีค่าด้วยคำว่าคนไทยรักกันคนไทยให้อภัยกันและคิดถึงห่วงใยคนไทยคนไทยในอดีตและปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นอะไรคนไทยย่อมชนะศัตรูเสมอเพราะว่าเลือดของคนไทยเข้มข้นด้วยน้ำใจแห่งความรักมีหนึ่งคำว่ารักคนด้วยกันรักไทยถ้าหากไม่เข้าใจคำว่ารักแต่ถ้าเข้าใจคำว่ารักประเทศชาติจะก้าวหน้าประเทศชาติจะเข้มแข็งประเทศชาติจะร่มเย็นกว่านี้นางเว้ยทองกุ้งได้ให้ข้อคิดไว้ค่ะ
สมุดฝากเงินธนาคารนะครับ ซึ่งได้โอนเงินเข้าไปแล้ว 225,000 เปิดดูก็จะพบยอดสุดท้ายนะครับ 202,000 ครับ ต่อไปครับนายบุญช่วยทองจอง นายปวนเรือนจันทร์นะครับ นายบุญสม
ชาติไทยอาจจะกล่าวคำพูดอาจจะไม่พอบ้าง หรือว่าสาบแสงอาจจะไม่สวยหรูขอกราบสวัสดีทุกท่านนะทุกร่วมแผ่นดินไทยของพวกเรา และขอคำของพี่น้องร่วมชาติ มีค่าด้วยคำว่าคนไทย มาจนถึงปัจจุบัน
จุฬาโลกมหาราชขอเจริญก้าวหน้าในการสัมมาอาชีพและมีความสุขสืบไป
นับหนึ่ง